เอาละค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
กับรายการผู้หญิงคิดเป็นของเราค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าวันนี้ค่ะแหมมีพิธีกรสาวสวยมาอยู่ในรายการกับเรานะคะ
ค่ะ
ต้องขอแนะนำนะต้องบอกให้เธอรู้จักสักหน่อยค่ะเห็นหรือเปล่าอะไรที่อยู่ด้านหน้านี
โอ้โฮ ค่ะ เอ๊ะ เหมือน้เป็น เหมือนเป็นวิทยุ
ใช่แล้ว อยากได้หรือเปล่า
ก็เดี๋ยวว่าจะหิ้วกลับบ้านเนี่ยค่ะหลังจากจบรายการ <laughs>
ที่ ตีมือเลยไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าสำหรับวิทยุซักเรดิโอนะคะ แน่นอนคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเรานะคะ ต้องรอลุ้นกันเป็นประจำทุกวันเลยว่า แต่ละวันเนี่ยเราจะลุ้นกันว่าจะมีแจกกันไหมอ่าเพราะว่าถ้าวันไหนแจกนะคะ
อืม
เราก็จะแจกวันละหนึ่งเครื่องนะคะ ให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ที่โทรศัพท์เข้ามาตอบคำถามในรายการของเรา
อืม
แต่ว่าท้ายรายการต้องรอติดตามนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะมีคำถามหรือเปล่าอ่า
อา สวยมากเลย
ใช่แล้วสีสันแบบว่า
อยากได้ไปประดับบ้านมาก
รับ summer มากๆ แล้วเห็นหรือเปล่าลายที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ค่ะ
ดี ไอ วาย ทำเองนะคะ
โอ้โฮ
อ่าต้องบอกเลยนะคะว่าสามารถประดิษฐ์ประดอยได้หรือว่าออกแบบเองได้เก๋ไก๋สวยงามมากเลยนะคะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนของรางวัลแบบนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ
จากบริษัทสยามซักจำกัดนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ก็ลองไปหาดูได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น S Y หรือว่า เซเว่น Catalog นะคะ รวมไปถึงศูนย์บริการ ที โอ ที แล้วก็ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายซักทั่วประเทศเลยค่ะเรียกได้ว่าเสียงดี
ค่ะ
คุณภาพดี สีสวยแถมรับประกันด้วย หนึ่ง ปีอ่านะคะเห็นแบบนี้นะคะใส่ถ่านได้แล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จได้นะคะ
อืม ค่ะ น่าสนใจมาก อ๋อ เสียบปลั๊กชาร์จได้ด้วย
เสียอ่าขออภัยเสียบปลั๊กบอกว่าปลั๊กไฟฟังได้เลยอ่านะ
อ๋อค่ะ เออ อะไร เป็นอะไรที่สะดวกมากๆค่ะ
ถูกต้องพกพาได้ด้วยนะคะ ใครอยากได้ต้องรอติดตามท้ายรายการนะคะ ว่าวันนี้เราจะแจกกันหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่าจะเบิ้ลสองเครื่องเลย
ค่ะ อ้าว
เอ๊ะหรือว่าเก็บไว้ก่อนไว้แจกพรุ่งนี้
ไม่ ๆ ๆเก็บ เก็บไว้ให้ยิ้มได้แหละ เดี๋ยวยิ้มเอากลับบ้าน
อุ๊ย
นะจ๊ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> อ่ะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องรอดูนะคะเอามาถึงเรื่องราวของลักยิ้มกันบ้างดีกว่า วันนี้มีเรื่องอะไรนะ
อาเรามีวิธี สิบเจ็ดกระชับหุ่นสวยนะคะ
ยังไงนะ กระชับยัง
เอ่อ เอ่อ เรามาฟังกันดีกว่าค่ะ
<laughs> อ๋อฟังเลยใช่ไหม
<laughs> เริ่มแรกนะคะ
ค่ะ
เริ่มทานอาหารเช้า วันนี้คุณเริ่มทานอาหารเช้ากันหรือยัง
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อ่าแต่ก็ยังถือว่าเป็นอาหารเช้าอยู่นะคะ
อ้วนไหมอ่ะ อ๋อก็ยังได้ใช่ไหมคะ
ใครที่ทานอาหารเช้าเนี่ยเขาบอกว่ามีผลวิจัยจาก The University of Minnesota บอกว่าคนที่ทานอาหารเช้า
ค่ะ อืม
จะมีมวลรวมในร่างกายต่ำกว่าคนที่ข้ามมื้อแรกของวันไป
อ๋อ
เรียกได้ว่าอาหารเช้าเนี่ยเป็นอาหารที่สำคัญมากนะคะทั้งในเรื่องของระบบร่างกาย
ค่ะ
ระบบสมองนะคะ
อืม
ร่างกายของเราเขาจะมีนาฬิกาชีวิต นาฬิกาของร่างกาย
อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาช่วงประมาณ
ค่ะ
อ่า หกโมง เจ็ดโมงเช้าเนี่ย เป็นช่วงเวลาของอาหารเช้านะคะถ้า
อืม คือต้องทาน
ต้องทาน เพราะว่าน้ำย่อยก็จะหลั่งตามเวลานั่ง
ค่ะ
เอ่อ นาฬิการ่างกายปกตินะคะ แล้วก็ถ้าเราไม่ทานเนี่ย
อืม
ลองคิดดูจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง น้ำย่อยมันหลั่งกัดกระเพาะแน่นอนนะคะรับรองว่ามีผลต่อกระเพาะอาหาร
อืม ค่ะ อืม
สอง ไม่มีอาหารซึ่งจะนำไปเลี้ยงสมอง
อ
เด็กๆเนี่ยต้องทานอาหารเช้าเป็นสำคัญมากๆเลย
ืม ใช่เขาถึงได้บอกไงว่าเอ่ออาหารเช้าอาหารมื้อแรกของวันเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าร่างกายมันต้องเอ่อนำไปใช้ในการที่ทำกิจกรรมต่างๆตลอดทั้งวัน
ใช่ค่ะ ใช่ตลอดทั้งวันเลยนะคะถึงแม้ว่าเราจะเติมอาหารไปในช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงเย็นแล้ว
อืม
แต่ว่าอาหารเช้ายังคงเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดอยู่
ใช่ค่ะอ่า
นะคะ เอาละค่ะ ข้อที่สองอันนี้ก็อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน
ข้อที่สองคือ ค่ะ
ทานซีเรียลกันหรือเปล่าตอนเช้า
ซีเรียลเหรอ เคยทานนะแต่แบบมาทานเป็นแบบกรุบกรับกรุบกรับ <laughs> ใช
อ่ะสนุกสนุกอะไรมีโกโก้ครันช์มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
่ ค่ะ
เขาบอกว่าการทานซีเรียลตอนเช้าจะทำให้ไม่อ้วน
อ๋อจริงเหรอ
ทำไมไม่อ้วนนะคะ
ค่ะ
บอกว่าคนที่ทานซีเรียลตอนเช้าทุกวันน้อยคนมากที่จะพบว่าเป็นโรคอ้วนนะคะ หรือว่าเป็นโรคเบาหวานเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ทานซีเรียลในตอนเช้า
อืม อื
นะคะ
ม
ถ้าใครไม่มีเวลาเนี่ย คนที่เป็นทำงานออฟฟิศหรือว่าต้องเข้างานเร็วมากๆนะคะ เจ็ดโมงครึ่ง แปดโมง เก้าโมงนะคะ แล้วอยากจะนอนให้เยอะหน่อย อยากจะตื่นให้สายหน่อย
ค่ะ
เตรียมซีเรียลไว้บนโต๊ะโต๊ะอาหารตอนเช้านะคะ
ใช่ เพราะว่าง่ายมากเลยเนาะ
แล้วก็นม ใช่ นมในตู้เย็น
ซีเรียลปุ๊บ นมปุ๊บทานเสร็จเลยอืม
ใช่ หรือถ้าสมมติว่าอยากจะให้มันมีสีสันสวยงาม แล้วก็มีประโยชน์ขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็ใส่ผลไม้ลงไป ไม่ว่าจะเป็นใช่
อ่าแบบนี้ก็ได
สต้รอเบอรี่ กีวี บลูเบอรี่ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
จะมีผลไม้หลายอย่างที่ แช่แข็งเอาไว้สามารถทานได้หลายๆวันนะคะ
อ่า
เอามาใส่ซีเรียลตอนเช้า
ค่ะ
นะคะ ต่อไป ชิ้นต่อไปเนี่ยจะเป็นถั่ว
ถั่ว
ทานถั่ว
ค่ะ
ดีเพราะว่าถั่วมีโปรตีน ถั่วบางชนิดเนี่ยมีคาร์โบไฮเดรตนะคะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับอาหารว่างอย่างเช่นขนมปัง หรือว่าเค้กถั่วถือว่า เป็นอาหารว่างที่มีประโยชน์มากที่สุด
อื
นะคะ
ม
ไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์ ถั่วพิตาชิโอ
ค่ะ
ถั่วลิสงธรรมดานะคะ หรือว่าเป็นถั่วอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีงานวิจัยออกมาบอกว่า คนที่มีน้ำหนักมากเกิน กินถั่วอัลมอนด์เป็นประจำแล้ว น้ำหนักจะลดลงมากกว่ากลุ่มคนที่ควบคุมน้ำหนักด้วยวิธีอื่น
จดเลยค่ะ เดี๋ยวจะกลับไปซื้ออัลมอนด์ทาน
อ่า <laughs> สรุปว่าทั้งวันไม่ทานข้าวทานแต่อัลมอนด์อย่างเดียว
ทานแต่อัลมอนด์สรุปอ้วนมากเลย
ไม่ดีนะคะ
อ่า
เรา <laughs> ก็ต้องทานอาหารอย่างอื่นที่เป็นประโยชน์ใช่ถือว่าเป็นการทานเล่นใครอยากใครอยากทานเค้กทานขนมปังหรืออะไรอื่นๆนะคะ
มากไปก็ไม่ดีใช่ไหมอืมค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าเวลาว่างเนี่ยจะต้องได้จับอะไรเข้าปาก ไม่ว่าจะเป็นขนมจุ๊บจิ๊บขนมกรุบกรอบเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นถั่วดูนะคะนอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังทำให้ลดความอ้วนได้ด้วย
อืม อืมค่ะ อ่า
นะคะ
ค่ะ
ต่อไปอันนี้รับรองว่าสาวๆออฟฟิศเนี่ยเป็นกันเยอะมาก
อะไร
นอนน้อยไม่มีเวลานอนนะคะ
อ๋อ ดิฉันว่าทุกท่านเลยนะ แทบจะทุกท่านเลยนะแทบจะทุกอาชีพเลยอะ
<laughs> ใช่ อ่าเขามีผลวิจัยออกมาค่ะว่า
ค่ะ
สาเหตุของการนอนน้อยอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะความเครียดหรือว่านู่นนี่นั่นนะคะมันจะทำให้เราหิวขึ้น
ค่ะ อื ม
น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นด้วย
ค่ะพอนอนน้อยแล้วก็รู้สึกว่าอยากทานอื
ไม่นอนแล้วทานอะไร <laughs> ไม่นอนเราก็หิวค่ะ
ม
เราก็เริ่มจะแบบ เออเครียดค่ะ ขอได้มีอะไรจุ๊บจิ๊บเข้าปากหน่อยนึง
นี่ไงอย่างเช่นแบบว่าตอนกลางคืนใช่ไหมเรานอนดูเอ่อทีวีอย่างเงี้ยคือเราไม่หลับไงพอไม่หลับปากว่างปากว่างก็เอาละเดี๋ยวต้มมาม่าอ่ะเดี๋ยวขนมอ่ะเดี๋ยวเปิดตู้เย็นอ่ะละนะมันก็เลยเกิดค่วามอ้วนเกิดขึ้นแล้วทีนี้นะ
ค่ะ ใช่ อืม อืม ใช <laughs> รับรองว่าพอพอเราไม่นอนเนี่ย มันจะต้องได้มีอะไรเข้าปากอยู่ตลอดเวลา มันจะอ้วนแน่นอนค่ะ
อืม จริงค่ะ
อ่า ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการรับประทานอาหาร ใครที่ชอบรับประทานอาหารเร็วๆ เคี้ยวเร็ว
อืม
ระวังอ้วนกว่าคนที่รับประทานอาหารแล้วกินช้านะคะ
เพราะว่ากระเพาะเนี่ยมันจะไม่ย่อยใช่ไหม
อื
จะย่อยช้าย่อยยากกว่าเดิม
ม อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราเคี้ยวอาหารแล้วทานเข้าไปเนี่ย มันไม่ละเอียด คนที่เคี้ยวเร็ว
อืม
มันก็จะเคี้ยวอาหารแบบว่าไม่ไม่ละเอียดเท่าไหร่
อื
เคี้ยวช้า
ม
เอ่อ อย่าเรียกว่าการเคี้ยวช้าเลย เรียกว่าเคี้ยวแล้วใช้เวลานาน ก็จะละเอียดกว่า
ค่ะ อ่าค่ะ
นะคะ เมื่อน้ำหนักลดลงช้าๆอย่างสม่ำเสมอ ถือว่ามาถูกทาง แล้วเมื่อเรานอนเยอะทานถั่ว ทานซีเรียลตอนเช้า หรือว่าเริ่มต้นด้วยอาหารมื้อเช้านะคะ น้ำหนักก็อาจจะลดลง
อืม
นะคะ นักวิจัยจาก The University of Rhode Island นะคะ พบว่าการรับประทานเร็วๆ จะสูญเสียพลังงานไป หกร้อยสี่สิบหก แคลอรี่ แต่ถ้ากินอาหารชนิดเดียวกัน แต่ว่ากินอย่างช้าๆ จะสูญเสียพลังงาน ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลแคลอรี่ ทำไมถึงได้น้อยกว่าแต่ว่าแต่ว่าผอม
อืม
นั่นเป็นเพราะว่าเวลาเราเคี้ยวอาหารช้าๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะช่วงช่วงเวลาที่เรารับประทานอาหาร
ค่ะ
ยี่สิบ นาทีจะเป็นช่วงที่เราอิ่ม เริ่มอิ่มแล้ว
ค่ะ
ถ้าเราประทานอาหารเร็วกว่านั้น เราจะได้อาหารเยอะ แล้วก็แล้วก็คือรับรับปริมาณสารอาหารเข้าไปแบบเต็มๆเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อืมแต่ถ้าเราทานช้าลง มันก็จะได้รับปริมาณอาหารน้อยลง
อืม
ถามว่าสารอาหารเนี่ย
อิ่มเร็วขึ้น
ใช่อิ่มเร็วขึ้น
ค่ะ
สารอาหารก็ยังได้เท่าเดิมนะคะ เพราะว่าข้าวจานหนึ่งที่เรารับประทานเนี่ยมันก็ได้สารอาหารพอๆกันใช่เท่ากัน
เท่ากันอืมค่ะ
นะคะ ต่อมาห่อข้าวมากินเอง
อ่า
อ่าทำยังไงนะคะ
ค่ะ
ควรนำอาหารกลางวันของว่างที่ดีต่อสุขภาพที่เราเตรียมมาเนี่ย
ค่ะ
มาทานเองไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม อยู่ที่ทำงาน
ค่ะ
ไปเดินเล่นนะคะหนึ่งมันจะช่วยให้เราประหยัด
อืม
สองคือเราจะเลือกได้ว่า
เราอยากทานอะไร
ใช่
อ่า
เราก็จะเตรียมมีเวลาได้ตระเตรียมอาหาร มีเวลาได้ดูว่าอุ๊ยสิ่งนี้มีประโยชน์อุ๊ยทานบรอกโคลีอุ๊ยทานผักสลัด
อื
ใส่ใส่ใส่เข้าไปค่อยๆจับเข้าไปนะคะ
ม ค่ะ
แต่ว่าใครที่ไม่มีเวลาก็ก็ควรที่จะเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์มากกว่าที่จะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ
เกี๊ยวทอดโอ้ยลูกชิ้นทอดดีกว่า
อืม ค่ะ
สลัดเหรอโอ้ยลูกชิ้นทอดเร็วกว่า
อืม
<laughs> ดีไหมอย่างนั้นอ่ะ
ลูกชิ้นทอดเหรอคะ
ผอมไหมคะ
<laughs> คงจะไม่ผอมในในระยะเวลาช่วงใกล้ๆนี้หรอกค่ะ
อ๋อคงจะไม่ผอม ค่ะ
ต่อไปเป็นห่อข้าวทานกลับบ้านนะคะทำไมถึงต้องห่อทานกลับบ้าน
ค่ะ อืมค่ะ
บางทีเวลาร้านอาหารเนี่ยเสิร์ฟอาหารมา มันมักจะได้อาหารที่เยอะมากนะคะ
ค่ะ
เราก็ควรที่จะ เอ่อบอกเขาว่าเอ่อขอห่อทานกลับบ้าน ขอขอห่อไปทานที่บ้าน
อ่า
<laughs> ขอทานกลับบ้านยังไง
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าเอ่อได้อาหารปริมาณเยอะมาก แล้วเราอยากจะทานให้หมดภายในตอนนั้น รับรองว่าอ้วนแน่นอน
คือยังไงเนี่ยมันเยอะเกินไปทานไม่หมดห่รอกแบ่งเอากลับไปทานที่บ้านก็ได
ใช ใช้่คือบางทีแบบได้อาหารมาแล้วได้มาเยอะๆ
อืม
บางทีจะเกิดอาการเสียดายเป็นไหมคะ
เคยนะบางทีหิวมากอ่ะอ่ะอันนี้ค่ะ เอาอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะเอาทุกอย่างแต่พอมาถึงอุ้ย
สั่งทุกอย่าง ใช่ ทำไมเยอะจัง
กินไม่หมดน่ะอืม
อ่าบางทีทานทานไปก็รู้สึกว่าแบบโอ้มันเริ่มอิ่มแล้ว ทานไปได้นิดเดียวเริ่มอิ่มแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการห่อข้าวไปทานกลับบ้านเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยประหยัดแล้วก็ช่วยให้ไม่อ้วนด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ จริงด้วย
กินในมื้อต่อๆไป
เห็นด้วยค่ะ
นะคะต่อไปหาเพื่อนลดความอ้วน คุณเฟิร์นไปลดความอ้วนกัน
ไปค่ะ
อ่า มันก็จะมีแรงบันดาลใจที่จะแบบว่า อุ้ยเพื่อนฉันก็ลด อุ้ยฉันก็ลด
<laughs> แข่งกันลดเนาะวันนี้วันนี้ลดไปกี่โลแล้วคะ
อ่า นิดนึง วันนี้เหรอคะ ประมาณหนึ่งขีดค่ะ
หนึ่งขีดอุ๊ยเราสองขีด
อ๋อไม่ได้นะคะพรุ่งนี้เริ่มใหม่
ไม่ได้เลยค่ะ อ่าค่ะ
อะไรอย่างนี้นะคะ อ่าการลดความอ้วนคนเดียวมันอาจจะรู้สึกว่า
เหนื่อย
ฉันเหงาอ่ะ
ท้ออืมไม่มีแรงบันดาลใจเลยอ่า
ใช่ โอ้ทำไม่ได้เลยไม่ลดเลย ใช่ โอ้แขนก็ยังใหญ่อยู่ค่ะ ก็ยังใหญ่อยู่จะทำยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีหาเพื่อนไปวิ่งด้วยกันที่สวนลุมพินีไปวิ่งด้วยกันสวนรถไฟ
อ่า
ไปขี่จักรยานด้วยกัน
ค่ะ
วิ่งไปเมาส์ไป พอจะโอ้ไม่มีแรงเมาส์แล้วหยุดนั่งคุยกันนั่งทานอะไรทานทานน้ำนิดๆหน่อยๆก็จะสนุก
ค่ะ
สนุกกว่าการที่เราต้องไปวิ่งคนเดียวต้องมุ่งมั่นต้องหน้าต้องตาวิ่งอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าต่อไปเมื่อเราพอจะลดความอ้วนได้นิดหน่อยแล้วนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ลองตามใจตัวเองบ้าง
ตามใจยังไง
ตามใจยังไงนะคะ เขาบอกว่าการลดความอ้วนที่ได้ผลดีกว่า ก็คืออนุญาตที่จะให้ตัวเองซื้อของอะไรที่อยากทานบ้าง
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งเค้กชิ้นหนึ่ง
ค่ะ
ขนมปังชิ้นหนึ่ง
คือไม่ใช่ว่าห้ามเลยห้ามเลยมันก็ไม่ไหวเนาะ
ใช่ แต่ว่าก็ควรที่จะควบคุมตัวเองอย่างเช่นเราลดมาได้แล้วสักกิโลนึงอ้าวขอเค้กชิ้นนึงแล้วกันเป็นรางวัลให้ตัวเองนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เราก็ขึ้นมาสองกิโล <laughs> อ๋อนิดห่น่อยพอ
<laughs> นิดหน่อยไม่ใช เออใช่ค่ะ
ค่ะ
บางทีสมองเราเนี่ยพอเราบอกว่าเราจะลดความอ้วน สมองเราก็จะสั่งการว่าไม่กิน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 ใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วจิตใต้สำนึกลึกๆมันจะต้องการ มันจะต้องการคาร์โบไฮเดรตที่เยอะขึ้น อยากกินนู่นอยากกินนี่เจอเค้กเจอช็อกโกแลตยิ่งอยากกินหนักกว่าเดิมคราวนี้ระเบิดเลยค่ะอืมพอถึงเวลาจริงๆเราจะควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ อืม ไม่ได้เนาะต้องตอบสนองบ้าง
ใช่ค่อยๆผ่อนนะคะ อย่าลดทีเดียวปึ้มเลยตัดตัดตัดทุกอย่างเนี่ยไม่ดีแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อไปปิดทีวีกันเถอะทำไมต้องปิดทีวี
ก็อย่างที่บอกไงว่าถ้าไม่ปิดทีวีเนี่ยปากเราก็จะทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเราก็เลยจะต้องเอ่อปิดทีวีนิดนึงเพราะเพื่อที่เราจะได้แบบว่าพักผ่อนบ้างแล้วก็หยุดในเรื่องของการรับประทานบ้างอืมค่ะ
เอ ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะเอา ลำดับต่อไปเนี่ยเป็นการหากิจกรรมที่ตื่นเต้น
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการไปเข้าฟิตเนส
ฟิตเนสค่ะ
อ่ะไปไปดูหนุ่มๆอะไรอย่างงี้ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วหนุ่มๆในฟิตเนสก็
อ่า เป็นหนุ่มไหมไม่รู้นะคะแต่ว่าก็มีแรงบันดาลใจที่ทำให้เราเนี่ยเอ่ออยากจะลดน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นค่ะ
<laughs> เป็นหนุ่มไหมอ่า ใช่ค่ะหรือหากิจกรรมแนวผจญภัยแบบอื่นๆนะคะอย่างเช่นคิกบ็อกซิ่ง
ค่ะ
rock climbing ปีนเขา
อา
นะคะหรือว่าทำอะไรในครัวทำกับข้าวทานเองการทำกับข้าวทานเองเนี่ยเป็นเป็นการ
ค่ะ
burn เป็นการเผาผลาญพลังงานที่ดีมากเพราะว่ามันจะเหนื่อยแล้วมันก็จะต้องรีบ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 นะคะ
ค่ะ ไม่เวลากินอย่างไม่เวลากินแล้วไม่มีเวลาคิดอย่างอื่นเนาะ
ใช่ อยู่ในเตาด้วยร้อนด้วยใช่รีบทำกับข้าวนะคะต่อไปหาสารระเหยหอมๆกลิ่นหอมๆมันจะช่วยให้เรา
ค่ะอา ค่ะ
relax
อืมเหมือนเป็นแบบว่าสปา
แล้วเราก็จะ ใช่ผ่อนคลายนะคะมีนายแพทย์เลยนะเขาทำวิจัยมาบอกว่ากลิ่นหอมๆเนี่ยอย่างเช่นกลิ่นกล้วยแอปเปิลหรือว่ากลิ่นเปปเปอร์มินต์นะคะมันจะช่วยให้ลดความหิวลง
อ๋อ
พอหิวน้อยลงใช่ก็ทานน้อยลง
กล้วย Peppermint ค่ะ ก็ดีด้วยนะไม่อ้วนค่ะ
นะคะอ่า ค่ะต่อไปอาหารสีฟ้าลดความอยากทาน อาหารสีฟ้าคืออะไร
ค่ะ
บลูเบอร์รี่ค่ะบลูเบอร์รี่หรือว่ามันฝรั่งสีม่วงบางชนิดนะคะหรืออาหารที่ มีการตกแต่งด้วยสีฟ้าร้านอาหารที่มีการตกแต่งด้วยสีฟ้าด้วยนะคะจะทำให้ลดความอยากอาหารลงพอเราไม่อยากอาหารเราก็ไม่อยากทาน
อืม แสดงว่าร้านจะไม่ค่อยตกแต่งด้วยสีฟ้าสิเนาะ
ใช่เป็นสีส้มแต่อยากให้เราทานเยอะๆ
ใช่ไหม อ๋อ
<laughs> ไม่ค่อยเจอร้านอาหารนะคะที่ตกแต่งสีฟ้าอืม
<laughs> ค่ะอา
นะคะต่อไปใช้เครื่องวัดจำนวนก้าวเดินเคยเป็นไหมคะพอพอเราลองลองจับว่าเราเดินได้กี่ก้าวอุ๊ยวันนี้เราเดินได้เยอะจังเลยเราต้องผอมแน่ๆเลย
อืม
มันเป็นกำลังใจให้เราอยากจะลดความอ้วนต่อไปเรื่อยๆนะคะจะทำให้เราลดน้ำหนักได้มากขึ้นื
ค่ะ ค่ะ อ ม
อ่าเพราะเรามีกำลังใจนะคะทำบันทึกค่ะทำบันทึกว่าวันนี้เราทำอะไรไปบ้างเราไปเข้าฟิตเนสมากี่นาทีแล้ววิ่งกี่นาทีแล้วนะคะว่ายน้ำกี่นาทีมันจะทำให้เราอ่ะอุ๊ย
ค่ะ อืม มีกำลังใจฮึกเหิมทำมากขึ้น
ใช่ วันนี้ฉันแข็งแรงขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วนะ
ค่ะ อา
อ่านะคะต่อไปไม่ควรชั่งน้ำหนักบ่อยยิ้มเป็นนะคะชั่งน้ำหนักทุกวันเลย
อืม ไม่ดีนะ
<laughs> ทำแย่จังเลย
นานๆชั่งทีแล้วกันเนาะ จะได้มีกำลังใจในการลดมากขึ้นด้วยอาค่ะ
ใช่ค่ะสัปดาห์ละครั้งพอแล้วและข้อสุดท้ายอย่าลืมให้รางวัลตัวเองค่ะหลังจากที่เราลดความอ้วนแล้วรู้สึกว่าเราผอมลงแล้วเนี่ยให้รางวัลตัวเองบ้าง
กินน้ำตาลบ้าง ทานของหวานบ้าง
ไม่จะไม่จะ
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
<laughs> อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นการตามใจตัวเองนิดๆหน่อยๆนะคะให้รางวัลตัวเองในที่นี้หมายความว่าอ่ะลดสองกิโลซื้อรองเท้าคู่ใหม่
ค่ะอา ค่ะ อ๋อ
โอ้ อุ้ยเราได้อีกสองกิโลได้ได้ซื้อชุดที่เราอยากได้
แต่ก็จริงๆนะผู้หญิงเนี่ยความสุขอยู่กับการชอปปิงจริงๆนะคะ
ใช่ และพอเรายิ่งใส่ชุดเรายิ่งรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นมันก็จะยิ่งมีกำลังใจอยากจะลดความอ้วนมากขึ้น
จริงค่ะ แหมนะคะ
นะคะ
เรียกได้ว่า สิบเจ็ด วิธีจากลักยิ้มนะคะ เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำกันได้
ค่ะ
ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าใครทำได้ผลแล้วก็อย่าลืมโทรเข้ามาบอกหรือว่า เอส เอ็ม เอส มาบอกกันสักหน่อยนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ เราพักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจกันต่อค่ะ